โอเคนะครับไอ้รุ่น8ตัวนี้ ไม่ดีขึ้นก็ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่าสิงใหญ่มาเลยครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับทดสอบโอเค เบาหวิวแรงดีเดี๋ยวจะเอาลงอีกหน่อยอยู่เนี่ยมันแรงเกินเนี่ยเดี๋ยวกลัวรถจะพังไปใหญ่ เอาทำอะไรไปบ้างหัวหน้ากิจจาเราเนี่ยมาเจอระบบไฟ
200.8 คันนี้ที่มาเจอก็คือหนึ่งละ pressure ไม่โชว์หน้าจอค่า pressure ปั๊ม1ปั๊ม2ปั๊มน้ำปั๊มหลังเป็นศูนย์หมดไม่ขึ้น ตรวจเช็คก็คือว่ามีปัญหาที่สายไฟที่เข้าเซ็นเซอร์ pressure sensor ที่ control valve ก็เลยแก้ไข แล้วก็ ชุด self pressure pressure ได้แค่ 20 กิโลกรัม ซึ่งไม่พอ มาตรฐานก็คือ 30 ก็ถอดมาล้างประกอบใหม่ ตอนนี้ขึ้นตามสเปคเรียบร้อย 30 กิโลกรัม แล้วก็ที่ปั๊มไฮดรอลิก
ปั๊มใหญ่นะครับ
ปรับ LS valve เข้าไปอีก เพื่อให้รถมันกระฉับกระเฉงยิ่งขึ้น ตอบสนองได้เร็ว ปรับ LS เข้าไปอีกนิดนึง ตอนนี้รถก็โอเคทำงานได้เร็วแรง
สรุปปั๊มระบบไฮดรอลิกโอเคอยู่นะครับเนาะปั๊มไฮดรอลิกยังแจ๋วอยู่
ไม่โหลด แรงดี pressure เต็มระบบ
ระบบไฟก็เกือบแย่เลยเกือบถ้าไม่มาดูก็ไฟช็อตวุ่นวายกันไปเลย โชคดีโชคดีอยู่นะครับ อ้าว นี่ป๋าบอก ป๋าก็ใจดีครับเอวไม่เป็นไรก็เปลี่ยนออกไปเลยบอกอีก
รู้ว่าผมไม่ถูกด้วยตัวไอ้เซลล์เดี๋ยวผมบอกให้
ก็
ใส่เข้าไปเป็นน้องเลย
เราบอกน้ำกันอยู่เนาะฟังน้ำกันอยู่เนาะสงสัยตัวนี้แหละว่า
นี่ละป๋านี่ครับเจ้าของบอกคนขับบอกเอวกระดกนิดนึงเปลี่ยนไปให้เลยครับ <laughs> โอ้พยาหารก็
มันแต่ว่าเรา
ถือโอกาสมาเยี่ยมเยือน FC ทางนี้เนาะ
เก่งเกินอยู่ ขนาดบ่รู้เท่าใดเท่านั้นเราสามารถหมางหมดเลย
ต้นใจเลย
แต่ว่าเราว่า
ต้นใจเนาะ
แต่ว่าที่ว่าเราอ่อนเราขี้ไล่ตกใดบัดนี้เราเอาอ่อนนั่นมาผูกไว้นี่ ผูกไว้กับผูกไว้คือกันแต่ว่าเราบ่ฉลาดเพียงพอ ถ้าเราซื้อสเปรย์หรือสอไม่กี่ว่า สายนี้เลขสองมาส่วนนี้มันก็ต้องเลขสองแม่นบ่ สายนี้เลขสี่ตัวนี้ก็เลขสี่แม่นบ่ เราก็ต้องข้ามกันนี่ถ้ามันเกิน10สายมันสามารถได้แต่ว่าเราไปผูกไว้จังซั่นเราปวดหัวน้ำเหล้าเราไปพ่นสีใหม่อีก
นี่
โอ้ย ข่อยก็บ่เปลี่ยนดอกว่าแต่ว่าข่อยว่าเรามากก็ถือกันนะคำว่ามากไว้มันบ่ล่ะ ต้องขีดว่านี่สายสองเลขสองกับเลขสองคือกันมันบ่
อ้าวฝนฟ้าก็จะมาอีกเลยครับพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาที่
วันเรามาจับไฟเข้าวันนี้
กุมภวาปีนะครับวันนี้
ตัวเดิมไปเป็น ตัวตักที่วันนี้
คืนชีพคืนชีพโอ้
ตัวที่นี่
ไปหลังมือโง่ลงหมดเนาะ
พอทหารก็ยิ่งกลัวจะได้รื้อสายไฟรื้อปั๊มไฮดรอลิกใหม่อยู่
คอยเลยคำนวณว่าว่าที่มากกันไว้น่ะมากแบบนี้มันบ่ถือ อันสองไม่ขีดเขียนว่าเออเลขสองเลขสองว่าตัวบอกคนเขามันก็จบ
ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ มาทันจังหวะพอดี
คันด้านของมันหมด10สายด้านทางนึงก็ต้องเริ่มใหม่อีกว่า
นี่ครับ แต่งั้นก็มันมีการรื้อปั๊มกันก็แย่ไปอีกครับ
บ่เราบางที่มันก็สิซื้อนำ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามค่ายสอสังหารกันมา มีอะไรก็ทักไลน์เข้ามานะครับ ก็ได้หัวหน้ากิจจานี่แหละครับ หัวหน้าใหญ่
มันนี่ อยู่แทงยาวๆนี่
ระบบรุ่นใหม่ๆ ระบบไฟก็ต้องอาศัยน้องนุ่งนะครับบริหารก็ช่วย
อาร์มบูมวิ่ง
ดูแลกันไป
ถอดเลย ไม่ต้องไปสนใจว่านี่เขาไหน มันจะบังคับเองว่ะนี่
ยังแต่สิ
แต่ว่าคันนี้ได้หนังสือ
รถหกล้อได้บาท
เพราะว่าผมบ่ค่อยพกหนังสือ
เนี่ยว่าจะให้ป๋าถ่ายก็พอดีไอ้โทรศัพท์ก็หมด
มันถ้าเปิดมันเป็น
เปิดลงบ่เป็น ไปถ่ายอยู่พุ่นเนาะ ที่นี่ใส่อยู่ในอุดรพุ่นเนาะ ถ่ายแล้วเพิ่นเอามาให้พี่เนาะ
เขาบ่คิด ยามส่งมาให้เขาบ่คิดเงินเด้
บ่
เขาบ่ได้ซื้อเด้
มันมีบักหนึ่งรู้จักกันอยู่
โอเคนะครับ เดี๋ยวปิดเบรกกันตรงนี้ก่อนแล้วกันสำหรับจ็อบนี้นะฮะ โคมัตสุเนี่ย ผู้บ่าวรูปหล่อ <laughs> เดี๋ยวต้องให้ขึ้นขับเองนะครับ ว่าจะได้มีคันที่สอง คันนี้ห้ามขายครับ แม่ย่านางดี เจอพ่อใหญ่หาญกับทีมงานหัวหน้ากิจจาไปแล้วก็สมบูรณ์แบบแล้ว เนี่ยมันไว้หลายเนี่ยเบิ่งแล้ว เอ้ย เป็นตาย้าน ย้านโซ่ขาดออก เดี๋ยวเจอกันไฟต์หน้านะครับ สำหรับไฟต์นี้ปิดเบรกกันตรงนี้ สวัสดีครับป๋า ครับ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันเด้อ เฮาบ้านเนี่ยครับ ครับผม